อันนี้เริ่มตกเลยนะจ๊ะ ว้าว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 มือเดียวจับไม่ได้ เจ็บคอเลย เป็นปลาขาวหนึ่งตัวนะคะ ขนาดความใหญ่ประมาณนี้ แล้วก็เบ็ดหัก เบ็ดหักจ้า ลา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  ปลากั้งจ้าว้าวว้าวว้าวไปแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกแล้วนะคะ เป็นน้ำตกเล็กๆ วันนี้เราจะมาตกปลาค่ะ แต่ไม่รู้ว่า จะมีปลาเยอะหรือเปล่า เหยื่อที่เรา เหยื่อที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เป็นเหยื่อไส้เดือนเราขุดมาแล้ว วันนี้ก็มากับแขกรับเชิญทุกคนเจ้าเดิม อันนี้จะเริ่มตกเลยใช่ไหม อันนี้เริ่มตกเลยนะจ๊ะ ว้าวว้าว ว้าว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  มือเดียวจับไม่ได้
โอ้ถุงมือไปไหน
โอ้ my god ได้ปลาใหญ่อยู่นะคะตัวหนึ่งเออมันหล่นไปแล้วเป็นปลาขาว เดี๋ยวมาดู มันมันก็กินดีอยู่นะแบบแป๊บเดียวอู้ เดี๋ยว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 
ปลาไข่หัก
มือถุงมือยังไม่ได้ใส่เลยเปิดคลิปยังไม่เสร็จเลยจะโดนมือใช่ไหม เออเจ็บคอเลย เป็นปลาขาวหนึ่งตัวนะคะ ขนาดความใหญ่ประมาณนี้ แล้วก็เบ็ดหัก เบ็ดหักจ้า โอเคปลดปลาก่อน ฉุกละหกยังไม่ทันพร้อมเลย เออ อ่ะ เสียงว่ามันหิวเหรอ หย่อนปุ๊บได้ปั๊บ เจ็บคอเลย หนึ่งตัวจ้า เดี๋ยวเราแขวนไว้ตรงนี้นะ ที่ใส่ปลา โอเค ทำยังไงทำเป็นเบ็ดสั้นเหรอ
จับเป็นขาแม่เบ็ดด้านก็ต้องขึ้นไปตัดโน่นแล้วข้างบนนะ เป็นสลักปลาข้างบน ตัดเบ็ดด้านปลา ตัดออกกับข้างมาได้เลยแล้ว
<laughs> โอ้โห
ค่ะ
ปลากั้งปลากั้งใหญ่อยู่นะ
โล
ว้าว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 
เอาข้างเฮียไป
อ่า ไหนล่ะ นี่นี่นี่ โอเค หลุดมือเดียวไม่ได้อ่ะอ่ะ
เบ็ดเบ็ดมันใหญ่เว้ย
สองตัวจ้า อันนี้เป็นน้ำตกนะครับ น้ำใสมาก รอบๆก็จะมีแต่เถาวัลย์ เป็นป่า เป็นป่าเราเคยมาหากุ้งในคลิปหากุ้งเรามาถึงตรงนี้แล้วเราก็เดินกลับกันทางนี้แล้วเราก็เจอ น้ำตรงนี้มันดูน่าสนใจวันนี้เราก็เลยมาตกปลาที่นี่
ทางครุ ไม่จัดทางเลย
แล้วเบ็ดตาเล็กไม่มีหรอ
ซื้อเป็นกล่องแพงๆ
โอ้โหได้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 
ขายยกกล่องสองเท่าไหร่เนี่ย
แล้วเมื่อก่อนเรามีเราซื้อเป็นกล่องเหรอ
แต่ก่อนนี้มัน แบ่งขาย
ไปแล้วจ้า
โดดไป โดดไปฉีดยา
ไปแล้วจ้า
เหยียบเดี๋ยวเดือน เหยียบที่ไส้เดือนแบน
ว้าวว้าว โอเค โอเค ติดแล้วทุกคน ทุลักทุเลหน่อย ปลากั้งเออ ปลากั้งว้าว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  ไปแล้ว ไปแล้วสุดท้ายก็ไปแล้ว ไม่ได้
ขา ขาตอดละ
ปลาขาวปลาขาวมันติดดี นี่จ้าได้ปลาขาวอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะเป็นตัวน้อยนะ ได้ไหม ปลาอะไร ปลาก้างอีกหนึ่งตัวจ้า โอเค โอเค เดี๋ยวมันจะหล่นไปซะ เทละก้าเทละก้า เย้ ตอนนี้เป็นสี่ตัวแล้วนะคะ ปลาขาวสองตัว ปลาขาวสองตัว ปลาก้างสองตัวจ้ะ ไปกันต่อจ้ะ ตอนนี้ตรงน้ำตกตรงนี้มีปลาขาวปลากั้ง มาดูว่าจะมีปลาอะไรอีกไหมนะ อู้ปลากั้งใหญ่ปลากั้งใหญ่
แม่อันนี้ก็ได้
กล้องก็ล้ม โอเค จับได้ทั้งกล้อง จับได้ทั้งปลาจ้า นี่นะจ๊ะ ปลากั้งใหญ่ ใหญ่กว่าเดิม มาเงียบๆพัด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  อีกแล้ว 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 ปลากั้ง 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 ได้ปลากั้งอีกแล้วจ้า โอ้โอ้โอ้ได้จ้า
ลงน้ำไปแล้วครับท่านผู้ชม
ลงน้ำไปแล้ว ปลาขาวเหรอ
กระรั่งเหรอ
ปลากั้ง ปลากั้งเยอะเหมือนกันนะ
ครับท่านผู้ชม
นี่เหลือตัวแล้วเหลือตัวแล้ว ต้องเติมเหยื่อต้องเติมเหยื่อ เติมเหยื่อแล้ว เรามา ลองอีกสักตั้งว่าจะได้ปลาอะไร ตอนนี้ได้พี่กั้งหลายตัวแล้ว อยากได้ปลาขาวเยอะๆ
ตัดเถาวัลย์ออก
เราไปทางไหน
นั่นแล้วมันตายมันก็
ไต่ไปนี่เหรอ เดี๋ยวเราจะย้ายที่นะคะ ตรงนี้ปลา ปลาไม่กินแล้ว เราจะเดินขึ้นไปข้างบนโน่นน้ำตก ไปทางนี้นะ อันนี้คือปลาจากน้ำตกตรงนี้ได้ปลาขาวสองตัว ปลากั้งหนึ่งสองสามสี่ปลากั้งสี่ตัวจ้า เป็นหกตัวจ้า ไปกันจ้า ได้มาหนึ่งตัว ลงน้ำไปแล้ว อ่าไปเรียบร้อยแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า แวะตกตรง เราขึ้นมาจากน้ำตกได้นิดนึงนะ แล้วก็มาตกตรงนี้ต่อ เมื่อกี้ได้ปลากั้งตัวเล็กหนึ่งตัว มันก็หลุดปุ้ยว่ายน้ำไปตรงนั้น มาดูอีกทีหนึ่งว่าจะได้ปลาอะไร ว้าว้าปลาขาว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  ใหญ่อยู่นะ อยู่ที่ตรงนั้นที่เล็กเอง ปลาขาวปลาขาว เย่ จุดหมายใหม่จ้ะ อยู่ตรงนี้จ้ะ ว้าว ปลาขาวปลาขาวปลาขาว ปลาขาวปลาขาว เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ปลาขาวปลาขาว ความลำบากของการ มือมือเดียว
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
นี่นะจ๊ะ เย่
ได้แล้วครับ
ปลาขาวปลาขาวปลาขาวอีกตัว ปลาขาวอีกตัว ปลาขาวอีกตัว ว้าวอยากได้ปลาขาวเยอะๆ อยากตกในหินตรงโน้นอ่ะ
ฮะ เห็นมาอยู่นี่แหละขึ้นไปอยู่ข้างบน
ชิว
ขึ้นอยู่ตรงนู้นแดงไปนั่น
ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่กับยายเป้ไป
ตอนนี้เจออุปสรรคขวากหนามนะคะ เราจะไปกันได้ไหมเนี่ย อันนี้ต้นสละ เอ่อเอ้ย คันเบ็ดอะค่ะ คันเบ็ดที่เราใช้อันนี้นะ ก็คือเอามาจากต้นสละอันนี้แหละค่ะ นี่ก็คือเอามาจากต้นอันนี้เนาะ แล้วก็เหลาเอาหนามออก จริงๆมันจะมีลูกแต่ว่า ไม่มีลูก มีแต่ดอก ไปได้หรือไม่ ตรงนี้ปลาไม่กินเหยื่อแล้วจ้ามันหลุดไปตัวหนึ่งเปลี่ยนที่ใหม่นะ
โอ้
ทำไมมันแบบ นี่แล้ว ได้ปลาจ้า
ตกวางข้างบนลาย ย้ายที่ จะมืด
ย้ายสิ
เออย้ายที่แล้วจะมืด ค่ำจะมืดจะก่อน จะถึงปลายทาง โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วขาว
ได้แล้วค่ะปลาขาวจ้า ปลาขาวจ้า
ปลาขาวยังอ่อน
ว้าวว้าวปลากั้ง ปลากั้งอีกแล้วจ้า ปลากั้งจ้าว้าวว้าวว้าวไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่
ตอนนั้นได้แล้วเราติดตาเขา ไม่ใช่โอ้ตอนนั้น
ว้าวปลาขาวว้าวจับมันปลาขาวมันไม่หลุดง่ายใช่ไหม ปลาขาวจ้า อู้ กอดดูกอดดู ว้าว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 ได้ปลา ว้าวปลาขาวปลาขาว I love ปลาขาว
ไปนะ
ว้าวปลาขาวปลาขาวว้าวว้าวว้าว ปลาขาวอีกแล้วจ้าได้เยอะมากตรงนี้ ไปกันต่อน้ำ เออ อันนี้น้ำน้องเพลงอีกตรงนี้นี่นี่คือน้ำหมดเลยเนี่ย
เออตามให้เป็นเป็นเป็น
ได้กั้งหนึ่งตัว ทุกคน ปลากั้งปลากั้งมันตกอีกแล้ว ตอนนี้เราจะ เดินทางกลับแล้วนะคะเพราะว่ามาจนสุดแล้วไม่สุดหรอกแต่ว่ามัน มันไม่ค่อยมีปลาแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกลับแล้วเราไปดูปลาที่บ้านกันนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากลับถึงบ้านแล้วนะคะ เราจะมาดู ผลประกอบการวันนี้กัน ว่า ได้เยอะแค่ไหน หมดหรือยังอ่ะ โอเค หมดแล้วครับ ทุกคน อันนี้นะคะที่เราได้วันนี้จะมีปลากั้งหนึ่ง ปลากั้งสอง ปลากั้งสาม ปลากั้งสี่ ปลากั้งห้า ปลากั้งหก ปลากั้งเจ็ดตัว ปลาขาวหนึ่ง ปลาขาวสอง ปลาขาวสาม ปลาขาวสี่ ปลาขาวห้า ปลาขาวหก ปลาขาวเจ็ด ปลาขาวแปด ปลาขาวเก้า ปลาขาวสิบตัวเลยเหรอ สาม สาม โอ้โห ปลาขาวสิบตัว ปลากั้งเจ็ดตัว วันนี้เป็นวันที่ตกปลาได้เยอะกว่าทุกครั้งนะ เพราะเราไปเพิ่งไปตกมาแค่สองครั้งเอง โอเคละค่ะ เราจะเอาปลานี้ไปทำเป็น อะไรดี ปลาทอดกรอบ เมนูปลาทอดนะคะ งั้นวันนี้ขอลาไปแค่นี้นะคะ ฝากทุกคนกด ไลค์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย